Z T V.
อีกหนึ่งบูธนะครับที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ ผู้คนเนี่ยเข้ามาดูในบูธเยอะมากครับผม มีคอนเซปต์อะไรไฮไลท์อะไรในบูธโตโยต้าไปฟังกันเลยครับ
ปีนี้นะครับ Toyota ก็จัดแสดงรถยนต์หลากหลายรุ่นมากนะครับ มีครบทุก line up ภายใต้กลยุทธ์ Multi Pathway นะครับ เราตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จะเป็นรถการพาณิชย์ รถพลังงานไฟฟ้า รถพลังงานไฮบริด รถยนต์นั่งหลายรุ่นนะครับ ทุกรุ่นเรามีข้อเสนอพิเศษสุดนะครับดีลตอบจบครบทุกความต้องการนะครับ แล้วก็เรามีรถให้ทดลองขับในงานด้วยครับ รถที่เรานำมาแสดงไฮไลท์นะครับ อย่าง Hilux นะครับ ก็แน่นอนเพิ่งเปิดตัว Hilux TRAVO ล่าสุดในรุ่นนะครับ Overland นะครับ เรามีข้อเสนอพิเศษด้วยนะครับ เป็นดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์หรือฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ Toyota Care พี เอช วาย ดี นะครับ แล้วก็มีตัว Revo Z Edition นะครับ Hilux Champ ที่เราตกแต่งมาอย่างเป็นพิเศษ Fortuner รุ่นย่อยใหม่นะครับ Leader G Plus แล้วก็รถพลังงานไฟฟ้าน้องใหม่ล่าสุดนะครับ New bZ โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ เรามีข้อเสนอพิเศษฟรีประกันชั้นหนึ่ง Toyota Care พี เอช วาย ดี นะครับ เฉพาะในงานนี้นะครับ รับส่วนลดเพิ่มอีก สองหมื่น บาท TRAVO-e กระบะไฟฟ้ารุ่นแรกของ Hilux รถไฮบริดนะครับ แน่นอนครับ มี Camry นะครับ น้องเล็กลงมาหน่อยก็เป็น Yaris Cross นะครับ เรามีตัวล่าสุดนะครับ เป็น Special Edition เรียกว่าเอ่อ Nightshade Version นะครับ Corolla Cross Corolla Altis Innova Zenith Hybrid Line Up มาครบ ตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นเทศกาลที่ดีที่สุดในการที่จะมาออกรถ Toyota นะครับ ก็อยากเรียนเชิญทุกท่านให้มาร่วมชมที่บูธ Toyota ในงาน Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ สิบ ธันวาคม หรือไปที่ผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศก็ได้ครับ
ต้องบอกว่ามีหลายรุ่นมากๆนะครับที่น่าสนใจในบูธของ Toyota นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าของจริงสวยกว่าในรูปเยอะเลยครับ ถ้ามีโอกาสนะครับอยากจะเชิญชวนให้แวะมาดูคันจริงที่ Toyota ครับ